คนดูติงละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงเหมือนเอาเบลล่ามาแกงค่ะ on air ไปแล้วสองตอนก็ทำเอาคนดูติดทั่วบ้านทั่วเมืองกันค่ะสำหรับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ช่องสามที่ได้คู่หวนอย่างเจมส์เจรายุและเบลล่าราณีกลับมาเจอกันอีกครั้ง แฟนๆชมว่าเนื้อเรื่องสนุกเดินเรื่องกระชับ และเต็มไปด้วยมุกฮาค่ะ แต่สิ่งที่กลายเป็นจุดวิจารณ์คือลุค costume ของเบลล่าที่หลายคนเห็นตรงกันว่า หน้าผมดูไม่เหมาะสมทำให้นางเอกดูมีอายุกว่าที่ควร เช่น คอมเมนต์ว่า ทรงผมแบบนี้ตลอดเลยหรือ เข้าใจว่าย้อนยุค แต่ทำไมแต่งหน้าแบบนี้แกงเบลล่าแล้วชัดๆ เปลี่ยนช่างแต่งหน้าด่วนเบลล่ากลายเป็น ห้าสิบ ไปเลย ทรงผมทำให้ดูแก่มายืนคู่แพทแล้วก็ยิ่งชัด ถึงอย่างนั้นก็มีเสียงคาดเดาว่าอาจเป็นความตั้งใจของทีมงานที่ค่อยๆปรับลุคให้นางเอกดูดีขึ้น ตามพัฒนาการของตัวละครที่ใช้ชีวิตลำบากตากแดดอยู่ก่อนหน้าค่ะ